สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดีแม่อบอมโอกรงกรงเนียนะครับ สวัสดี เพื่อนๆทางช่อง YouTube บองด่ำ Indy ทุกคนนะครับวันนี้ก็พาทุกคนมา หว่านปุ๋ยนะ ช่วงเวลาบ่ายๆใกล้จะเย็นแล้วล่ะวันนี้จะมาหว่านปุ๋ยยูเรีย เร่งต้นนิดนึงนะฮะ กับบรรยากาศท้องทุ่งนาอีกตามเคยตามสไตล์ของบองด่ำ Indy นะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัวก่อนนะครับใส่รองเท้าบูทกันน้ำก่อน
Okay.
คงจะไม่ได้ <laughs> ลงไปในนานะเพราะนามัน วิ่ง เล็กนิดเดียวแต่ว่าเป็นแนวยาวไปประมาณสามไร่กว่านะครับ ก็จะหว่านยูเรียประมาณ ครึ่งถุง นะไม่หว่านเยอะหว่านบางๆเอา ให้ ต้นมัน พุ่งนิดนึง เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศก่อนไปหว่านนะว่าเป็นยังไง ขออนุญาตเตรียมตัวก่อน น้ำมาเยอะแล้วครับเนี่ย ดูลำห้วยข้างหลังนะน้ำเต็มเลย น้ำเต็มลำห้วยแล้วครับ พายุโนอึลเข้ามา อ่าเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศก่อนไปหว่านนะครับโอ้ลืมใส่เสื้อ ใส่เสื้อก่อน โอ้แดดออกดีมากเลยวันนี้ อ่ะเดี๋ยวชมบรรยากาศก่อนไปหว่านปุ๋ยครับ เนี่ยพาเลาะก่อน ลงหว่านปุ๋ยนะครับนี่เป็น ห้วยจเมิงนะครับที่ไหลมาจากอ่างเก็บน้ำห้วยสวายนะครับนี่ น้ำเต็มลำห้วยครับจากที่ มีแค่น้ำ ก้นห้วยนะ แต่โนอึนมานี่ก็ได้น้ำมา เต็มที่เลยครับ จากที่ แห้งๆของ เดี๋ยวจะพาชมนี่เป็นไงครับอันนี้ของอีกเจ้าหนึ่งนะ เขายังไม่ไม่ได้มา หว่านปุ๋ยเลย แต่นี่ ของผม นี่บิ้งนี้ ยาวไปถึงต้นไม้ต้นนู้นนะครับ ผมมาหว่านอ่า มาหว่านไอ้รอบหนึ่งแล้วทบวัน แต่อยากให้ต้นมันอ่า สูงกว่านี้นิดนึงก็เลยมาซ้ำอ่า ยูเรีย บางๆนี่ฮะพื้นที่จะ หว่านประมาณสามไร่สามงานนะ เดี๋ยวขออนุญาต ตักปุ๋ยใส่ครุก่อนเพราะผมต้องเดินไปหว่านจากนู่นไล่ลงมาไม่ได้แบกไปขี้เกียจแบกมันหนัก เดี๋ยวขออนุญาตไปหว่านปุ๋ยก่อนนะครับเพราะไม่ได้ถือกล้องไปนะ อาจจะไม่เห็นภาพในการหว่านนะครับเพราะมันมีน้ำแล้วก็ การเดินทางมันลำบาก
Okay.
การเดินไปหว่านมันลำบากด้วยอ่ะโอเคค่อยมาว่ากันนะครับ น้ำเยอะมากครับโอ้โหสุดยอด ตอนนี้ก็หว่านเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งแปลงนี่ฮะ อ่าเนี่ย บิ่งที่เขียวๆเนี่ยนะ ยาวไปถึงต้นไม้ต้นนู้นของผมนะ เออเป็นนาเช่านาเช่าน้า ที่สกลนครแกไม่มาทำนะปีนี้แกก็เลยให้ผมเช่าทำ ก็หว่านปุ๋ยยูเรียบางๆไป เพื่อให้ต้นมันอ่า เร่งต้นมันหน่อยจะได้ให้ต้นมันสวยนิดหนึ่งเนาะ เนี่ยครับบรรยากาศยามเย็นเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศยามเย็นก่อนนะ พระอาทิตย์ตกเมื่อกี้เอง นี่ครับท่านผู้ชมเป็นไงเนี่ยผมให้ท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศท้องทุ่งนายามเย็นนะครับ ตะวันลับ ขอบฟ้าไปแล้วมุดก้อนเมฆไปเมื่อกี้เองนะฮะ อืมนี่ครับดูครับดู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  ผมไม่รู้จะสรรหาคำพูดใดมาประกอบ หรือบรรยายกับ บรรยากาศแบบนี้ให้ท่านผู้ชม แต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็เสพเอานะครับ กับบรรยากาศบ้านๆท้องทุ่งนาเวลาน้ำหลากมานะ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศที่ เมืองหลวงที่ทุกคนไปทำงานไม่มี ให้ได้เสพแน่นอนนอกจากบ้านเรา นะฮะ ดูแล้วคิดถึงบ้านกันไหมครับ ถ้าคิดถึงบ้านก็กลับมาบ้านมาเยี่ยมบ้านกันบ้างนะ นี่ฮะเดี๋ยวพาไปดูไปชมน้ำห้วยก่อน สุดยอดบรรยากาศครับ ก่อนกลับบ้านเนี่ย ให้ท่านผู้ชมชมนะ เป็นไงครับ นี่ ได้ยินเสียง ฝายน้ำล้นไหม มาจากฝั่งนู้น อ่าเสียงน้ำล้นอ่ะครับ ฟังดูดีๆนะ ค่ำแล้วครับค่ำแล้วใกล้ค่ำแล้ว ก็ได้เวลา กลับบ้าน เนาะ เพราะพรุ่งนี้ต้องไปหว่านอีกที่หนึ่งอีกครึ่ง กระสอบนะครับอีกครึ่งถุงไปหว่านอีกที่หนึ่งสี่ไร่เป็น เป็นข้าวเบานะ แต่ว่าต้นมันยัง ไม่สูงก็เลยลองใช้ยูเรียหว่านให้ต้นมันสูงกว่าเดิมนิดนึง แต่ไม่รู้ว่าจะได้ผลไหม ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วอ่ะเสร็จงานตรงนี้แล้วบองดำก็จะขอกลับบ้านก่อน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าใครชอบบรรยากาศแบบบ้านๆสไตล์บองดำอินดี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube บองดำอินดี้ให้บองดำด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมเนาะกับบรรยากาศบ้านๆสไตล์บองดำอินดี้ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการคอมเมนต์ เพราะมันคือกำลังใจในการทำคลิปมาลงให้ทุกท่านได้ชมต่อไปครับขอบคุณมากครับจูกะสวัสดีครับบ๊ายบาย